ไปแล้วจ้า สามสิบหก ข้อนี้ครับ จำนวนสองจำนวนเนาะ มีผลรวมเป็น หกสิบห้า นะ ผลต่างเป็น ยี่สิบห้า จงหาผลคูณของจำนวนทั้งสอง อ่า เราก็มา อ่า ลอง อ่า ลองคิดดูก่อนนะฮะ ผลรวมมันก็คือการบวก ถูกไหม ผลต่างมันก็คือการลบนะครับ เออ อันนี้เราก็ รู้เนาะ เขาต้องการให้เราหาสองจำนวนที่มันบวกกันเป็น หกสิบห้า มันลบกันต้องได้ ยี่สิบห้า แต่ถามหาผลคูณของมัน นะครับ ถามว่าตอนนี้เรารู้ยังมันคือเลขอะไร เราไม่รู้หรอก ถ้าเกิดเรารู้เราจะมาหาทำไมถูกไหมฮะ <laughs> เออ พวกกลัวนะไอ้แว่น เพราะงั้นถ้าเกิดเราไม่รู้เราก็ติดไว้เป็นตัวแปรครับ เฮ้ย x บวก y นะ ต้องเป็น เป็นใครฮะ เป็น หกสิบห้า ถูกป่ะ ถ้าเกิดมันจับมันลบกัน x ลบ y นะ มันต้องกลายเป็น ยี่สิบห้า ใช่ไหม อ่า เราติดไว้เป็นสมการที่หนึ่ง สมการที่สองครับ อันนี้ เบสิก เบสิก เนาะ อ้าว เราสังเกตดูฮะ ถ้าเกิดเราจับมันบวกกัน สมมุตินะ จับสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองบวกกัน x บวก x กลายเป็น สอง x y บวกลบ y ได้ศูนย์นะ เพราะงั้น มันจะเหลือแค่ x ถูกป่ะ เราก็จะได้ x ออกมา เพราะงั้นสมการที่หนึ่งครับ อย่ารีรอครับ เราจะไปบวกกับสมการที่สองทันที x บวก x เฮ้ย ได้ สอง x y บวกลบ y กลายเป็นศูนย์ เพราะงั้นฝั่งซ้ายหมดแล้วนะ ฝั่งซ้ายจบแล้วครับ เราไปดูแค่ฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาเอา หกสิบห้า ไปบวกกับ ยี่สิบห้า เฮ้ย มันได้ เก้าสิบ นะ ถูกไหม หกสิบห้า บวก ยี่สิบห้า ได้ เก้าสิบ นะครับ อยากได้ x ทำไง เอ้า คุณก็เตะสองไปสิ สองมันคูณอยู่ใช่ไหม ย้ายไปมันก็กลายเป็นหาร เก้าสิบ หารสอง เราบอกมันเหลือ สี่สิบห้า โอ้โห ได้แล้ว x สี่สิบห้า นะฮะ ต่อไปถ้าเกิดอยากได้ y จริงๆ ก็หาได้อีกแบบหนึ่งเนาะ แล้วก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าเกิดอยากได้ y เราเอา x เข้ามาแทนก็ได้ครับ เนี่ย เอา x เป็น สี่สิบห้า ใช่ป่ะ เอามาแทนนี้ อ่า เอามาแทนอันนี้นะครับ มันก็จะได้อะไรครับ มันก็จะได้ สี่สิบห้า บวก y เป็นใครครับฝั่งโน้น เป็น หกสิบห้า แสดงว่า y ของเราย้ายไปหารครับ y พูดผิด ย้ายไปลบสิฮะเนาะ มันบวกกันอยู่ก็ย้ายไปลบ ก็จะได้ หกสิบห้า ลบ สี่สิบห้า เพราะงั้น y ของเราคือยี่อะไร ยี่สิบ นะฮะ เออ เรียบร้อยครับ ได้แล้ว สองจำนวนนั้น x คือ สี่สิบห้า y คือ ยี่สิบ โอเค จบฮะ เสร็จแล้วไปหาผลคูณ อ่ะ แทนค่าครับ เอาสองตัวนั้นน่ะมาคูณกันใช่ไหม เอา สี่สิบห้า ครับ คูณกับ ยี่สิบ ครับ ผลคูณของมันก็คืออะไรฮะ สี่สิบห้า คูณ สอง เป็น เก้าสิบ แต่ว่ามีศูนย์อีกหนึ่งตัวเนาะ เอาไปต่อตูดซะอีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้น สี่สิบห้า คูณ ยี่สิบ ข้อนี้ครับ ตอบ เก้าร้อย อย่างไวฮะ ไปหาคำตอบกาแทบไม่ทันครับ ข้อนี้ตอบกอไก่ โอ้โห เต็มคาราเบลเลยนะครับ